สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ในช่วงนี้ก็ยังคงเป็น เทศกาลสงกรานต์เป็นวันหยุดยาวสำหรับคุณลูกค้าหรือว่า FC หลายๆท่านเนาะก็ได้ทำการท่องเที่ยว พบปะพูดคุยพบปะญาติพี่น้องกันอยู่ ในหลายๆ EP ที่ผ่านมาแม่ค้าได้มีการแบ่งปันลูกไม้ให้ในราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 ทั้งหมดก็จะเป็นไม้เมล็ดที่ทางเราได้ทำการ ผสมแล้วก็ขยายทำจำนวนนะคะ แล้วก็ออกจำหน่ายเอง หลังจากที่แม่ค้าได้มีแบ่งปันลูกไม้ให้กันไปในหลายๆ EP ลูกค้าบางท่านก็อาจจะมีความสงสัยคำว่าลูกไม้คืออะไร วันนี้แม่ค้าก็ได้ทำการหาข้อมูล แล้วก็จากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของทางสวนอัญญาบอนสีเองก็ได้มาแชร์นะคะ ในส่วนของคำว่าลูกไม้ให้กับ คุณลูกค้าได้ทำการรับทราบ ลูกไม้คือบอนสีต้นเล็กๆนะคะ ที่ได้มาจากการเพาะเมล็ด อย่างที่เห็นเนาะส่วนที่เห็นบริเวณนี้กำลังจะเริ่มงอกทยอยเริ่มแตกใบกันแล้ว ที่เห็นอยู่ นี่ก็จะ ประมาณย่างเข้าอาทิตย์ที่2นะส่วนนี้ก็ประมาณน่าจะครบเดือนแล้วไซส์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด ไซส์ประมาณนี้ เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ1ถึงนะคะ2เดือน ไซส์แบบนี้ก็พร้อมที่จะนำออกไปแยกลงกระถาง4นิ้วได้แล้ว นี่นะคะ ความ หลากหลายลักษณะเฉดสีหน้าใบหรือว่าลักษณะของใบก็จะแตกต่างกันที่แม่พันธุ์แล้วก็เกสรที่เรานำมาผสมนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ กำลังงอกเริ่มที่จะเติบโตเมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วนะคะ หากยังไม่มีการตั้งชื่อ ก็จะถูกเรียกรวมๆว่าลูกไม้ต่อไป ผู้ผสมนะคะที่มีการจัดระเบียบการผสมที่ดีส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่ชื่อแม่ที่อุ้มฝักแล้วก็เกสรตัวผู้ ที่นำมาผสมนะคะทำบันทึกเอาไว้ในส่วนของอัญญาบอนสีเอง ส่วนนี้เราก็ได้มีลงทะเบียนนะคะ ลงประวัติบันทึกไว้เช่นกันทำให้รู้ที่มาที่ไปนะคะของเจ้าลูกไม้แต่ละต้นที่เกิดมา การผสม เมื่อติดฝักจะทำให้แต่ละต้นแต่ละฝักนะคะ จะได้เมล็ดบอนสีจำนวนมากก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแม่ที่อุ้มฝักด้วย บางครั้ง1ฝักก็จะได้ถึง1,000เมล็ด แล้วก็ บางต้นนะคะ ก็อาจจะได้จำนวนแค่หลักสิบหรือว่าหลักร้อย อันนี้ก็จะนะคะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของทั้งพ่อแล้วก็แม่ของบอนสีแต่ละต้นเช่นกัน ทางอัญญาบอนสีเองนะคะ ก็อยากที่จะพัฒนาสายพันธุ์นะคะ เราก็พยายามศึกษาแล้วก็นะคะ พยายามจินตนาการในส่วนของการนำเกสรมาผสมแม่ที่อุ้มฝักนะคะ ให้ได้ลูกไม้สวยๆ จะมีการคัดเลือกลูกไม้ที่เกิดมาเพื่อดูพัฒนาการทำการคัดเลือกกันหลายรอบ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น1รอบนะคะ อันนี้คือคัดมาแล้ว เป็นรอบที่2นะคะ ตู้นี้คือหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ ลูกไม้ทางแม่ค้า แม่ค้าชอบไม้ใบแข็งแรงก้านแข็งแรงใบดกหนาฟอร์มเตี้ย ส่วนสีก็จะเป็นแล้วแต่นะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นไม้กัดสีเฉดสีที่โดดเด่นเนาะ บางครั้งก็จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ก็จะมีหลายตู้เหมือนกันที่ เป็นในส่วนไม้ของทางแม่ค้าเอง เพื่อที่จะดูนะคะ หน้าไม้ไปเรื่อยๆ จะมีการคัดกันหลายรอบเลยทีเดียวนะคะ ถ้าได้ไม้ที่ถูกใจก็จะนำไปตั้งชื่อจะเกิดเป็นบอนสีสายพันธุ์ใหม่ๆนะคะ ก็จะเปลี่ยนสภาพจากลูกไม้ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นไม้ที่มีชื่อในทันที หากมีความโดดเด่นสะดุดตาหรือว่าถูกต้องตรงใจกับผู้ซื้อ หรือว่ามีความต้องการนะคะ ในท้องตลาดราคาค่าตัวก็จะขยับสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของราคาก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ตามปริมาณความต้องการของลูกค้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ราคาก็จะลดลงเป็นเรื่องปกติ ก็จะเป็นในส่วนของกลไกของการตลาดนะคะ เป็นแบบนี้ในทุกๆผลิตภัณฑ์เนาะ ไม่ได้เว้นแต่ลูกไม้สินค้า ประเภทอื่นชนิดอื่นก็เช่นกันนะคะ ความต้องการจะสูงมากๆหากมีจำนวนน้อย แต่ถ้าเริ่มมีจำนวนมากๆนะคะ ความต้องการก็จะลดลง ราคาก็จะลดลงเช่นกัน หาได้ง่าย ราคาก็จะถูกลงเป็นเรื่องปกติ แม่ค้าก็จะบอกว่าบางครั้งเมล็ดของบอนสีที่ได้มาจากการผสมนะคะ อาจจะได้1ฝักเป็นพันเมล็ด แต่อาจจะมีเพียงแค่ 1-10 เมล็ดเท่านั้นนะคะ ที่มีลักษณะโดดเด่นที่ดี หรือว่าบางฝักก็อาจจะไม่มีโดดเด่นขึ้นมาให้เราได้ทำการ นะคะ ดูแลกันเลย โดยทั่วๆไปบอนสีที่ได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ จะฉายแววลักษณะปรากฏก็คือจะผ่านทางใบนะคะ เป็นอันดับแรก การคัดเลือกที่ได้ค้นคว้ามาจากตำราหรือว่าศึกษาจากผู้มีประสบการณ์นะคะ ควรทำหลังจากที่เลี้ยงไปเรื่อยๆ จนอายุครบประมาณ 6 เดือน ต้นที่นะคะ ถูกคัดเลือกจะถูกนำมาผ่าหัว แล้วดูการเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่นะคะ อย่างน้อยก็ 3 เดือนเพื่อดูความนิ่ง แต่ปัจจุบันก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปตามกลไกของตลาดก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็คงแล้วแต่ ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะคะ ว่าชอบกันแบบไหน บอนสีลูกไม้เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์หรือกลายพันธุ์ทำให้เกิดบอนสีต้นใหม่ๆ จะมีราคาสูงและไม่สูงหลายคนซื้อก็เพราะความชอบและอาจจะชอบไม่เหมือนกัน แต่บางท่าน บางคนซื้อเพราะเก็งกำไรราคาไม้ด่างไม้ป้าย ไม้กัดสีนะคะ สีแปลกๆทรงเฉดสีใหม่ๆ ก็มีโอกาสนำไปตั้งแม่พันธุ์ขยายทำจำนวนล่ะคะ แล้วก็นำมาจำหน่ายได้ราคาดีต่อไปเช่นกัน บอนสีโดยทั่วไปก็จะมี4ลักษณะหลายๆท่านก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดโดยรวม4ลักษณะก็จะเป็นในส่วนของนะคะ บอนใบไทยเนาะบอนใบยาว บอนใบกลม แล้วก็บอนใบกาบ การขยายพันธุ์ก็จะมีเราจะทำการแยกหน่อผ่าหัว ผสมเกสร และก็ บางสวนนะคะ บางฟาร์มก็อาจจะเพาะเนื้อเยื่อ หรือว่าปันตาเนาะที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นไม้เมล็ดที่ได้มาจากการผสมเกสร จากประสบการณ์นะคะ อายุของพ่อและแม่พันธุ์ที่สามารถนำมาเป็นแม่พันธุ์ได้ จะมีอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป อันนี้ก็แล้วแต่ละชนิดของบอนสีอีก อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะอาจจะขึ้นอยู่กับบอนสีของแต่ละชนิดอีกต่างหากนะคะ บางสายพันธุ์ก็อาจจะต้องมีอายุตั้งแต่ 10 เดือนหรือว่า 1 ปีขึ้นไป เขาถึงจะให้ดอก ในส่วนของต้นแม่นะคะ เมื่อออกดอก ระยะเวลาในการบานนะคะ ก็จะบานอยู่ช่วงประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม เดินผ่านนี้เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกบอนสี บอนสีแต่ละต้นนะคะ กลิ่นหอมก็จะแตกต่างกันไปเท่าที่แม่ค้าได้สัมผัสดอกที่บานและได้ทำการผสมแล้วนะคะ ก็จะติดภายในระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ ถ้า 1 สัปดาห์นี่กิ่งก้านเขายังอวบอิ่ม แข็งแรงชูชันอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือว่าเด็กๆได้ไปต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ติดเลย 1 สัปดาห์นี้เขาก็จะคอหักคอพับคอแผบไปแล้วเนาะ ก้านก็จะอ่อนเหี่ยวแล้วก็หักลงไปนะคะ เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติของเขา และฝักของบอนสีเองก็จะแก่เต็มที่นะคะ ประมาณสัก 30-45 วัน มุมนี้ก็จะเป็นบอนใบกาบนะคะ ที่ของแม่ค้าได้ทำการคัดเลือกไว้เพื่อที่จะ ดูหน้าไม้ของแต่ละต้นแต่ละกระถางเช่นกัน จริงๆแล้วกว่าเราจะได้ ฝักหนึ่งบางฝักที่ได้บอนกาบก็อาจจะมีนะคะ หลายต้นเนาะแต่ว่า บางฝักที่เราเพาะเมล็ดมาก็อาจจะไม่ได้มีบอนใบกาบขึ้นมาให้เราเลย แต่ละต้นจริงๆแล้วบางทีเนี่ยค่ะ ความโตของเด็กก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางต้นก็จะโตเร็วโตช้า เนาะ นี่แม่ค้าก็พามา ชมคลิปพิเศษ เป็นไม้เก็บของทางแม่ค้าเอง ขอดูหน้าไม้นะคะ สักระยะหนึ่ง จริงแล้วบอนกาบก็ยังมีจำนวนน้อยนะคะ ตามท้องตลาดไม้มีชื่อ หลายๆชนิดที่ได้มาจากบอนกาบปริมาณตามท้องตลาดก็มีไม่มาก แม่ที่อุ้มฝัก แต่ละต้นแต่ละกระถางก็จะนะคะ หลายๆแม่เอามารวมๆกัน ก็จะเป็นสี หวานๆ แม่ค้าเป็นคนที่ชอบบอนใบกาบ เก็บไว้ตอนนี้คือเริ่มแยก ทำจำนวนแล้วก็คัดหน้าไม้กันอยู่ นะคะต้นนี้มีความแปลกสวยนะคะ จะอมม่วง ก็จะเป็นเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ของบอนสี เป็นเสน่ห์ของไม้ใบ คุณลูกค้าก็เลือกที่ชื่นชอบนะคะ การปลูกต้นไม้ การเลี้ยงต้นไม้กันอย่างมีความสุขนะคะ เอาที่ไหว แล้วก็เอาที่ มีเวลาดูแลได้นะคะ จริงแล้วไม้หลายชนิดนะคะ เขาก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ แต่ว่าการที่เราจะเลี้ยงเขานอกตู้ก็ต้องค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆขยับเขาไปทีละนิด แม่ค้าว่าบอนสีเขาแข็งแรงนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง เลี้ยงในตู้ ตลอดเวลา แต่ด้วยแม่ค้าทำบอนสีเชิงพาณิชย์นะคะ การที่บอนจะโตเร็วหรือว่าทำจำนวนได้เร็ว เราก็ต้องเลี้ยงเขาในตู้ แต่ถ้าคุณลูกค้าที่ไม่มีตู้ แม่ค้าก็แนะนำให้ทำการขยับ นะคะ ปรับน้องๆไปทีละนิด ค่อยๆขยับให้ไปเจอ แสงเจอแดด บอนสีนี้เขาเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ เขาไม่ได้อ่อนแออย่างที่ เราคิดถึงว่าเขาจะยุบไปไม่สวยนะคะ เดี๋ยวยังไงเขาก็จะ กลับมางอกขึ้นมาใหม่ บริเวณนี้ก็จะเป็นบอนกาบเป็นกาบมีแข้ง ค่ะเป็นเสน่ห์อีก อย่างหนึ่งเนาะที่คุณลูกค้าสามารถหามาสะสมแล้วก็ เลี้ยงดู กันได้ ช่วงนี้ราคา ตามท้องตลาดก็หยิบต้องได้นะคะ ราคาไม่แพง ส่วนนี้ก็จะทำการนะคะ ดูหน้าไม้แล้วก็คัดเลือกกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เท่าที่แม่ค้าคัดไว้บอนกาบนะคะ ตอนเล็กๆบางทีสียังไม่ออกเนาะเลี้ยงไปเลี้ยงมาแบบ แต่ละต้นนี้สีเขาก็จะเปลี่ยนลวดลายก็จะชัดขึ้น รูปทรงแต่ละต้นก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แม่ค้าพามาชมบอนกาบเยอะหน่อยเนื่องจากว่าแม่ค้าชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็อยากจะแชร์ ให้กับ คุณลูกค้าที่บังเอิญมาเจอกันแวะเข้ามาเจอกับอัญญาบอนสี แต่ละสวนนะคะก็มีแบ่ง สีเขาก็จะเริ่มมาแล้ว โซนนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่คือเขาก็จะเขียวๆนะคะ แต่พอเริ่มโตสีก็จะเริ่มมา ตัวนี้เมื่อก่อนนี้เขียวมากๆนะคะ การปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าการเลี้ยงบอนสีก็เหมือนกันกับไม้ชนิดอื่นๆ เลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้กันให้มีความสุขนะคะ เอาที่ตัวเอง ไหวแล้วก็สะดวก เราก็จะได้ความสุขจากการ เลี้ยงต้นไม้อย่างแท้จริง อัญญาบอนสีใน EP นี้แวะมาทักทาย สวัสดีสุขสันต์วันสงกรานต์ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขกันทุกท่านเดินทางนะคะ ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขสนุกนะคะ ในทุกๆวัน EP นี้ สวัสดีจ้า